อันนี้คือตอนที่เราไปเยี่ยมสาวมาศนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปฟังกัน
ท่านผู้ชมรายการสื่อกรรมสื่อวิญญาณนะครับก็ตอนนี้ผมมาอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพชั้นที่ 11 นะครับแล้วก็มาอยู่กับพี่สาวของคุณสาวมาศทั้งสองท่านนะครับอันนี้พี่นิดนะครับที่เราเคยเจอกันแล้วอันนี้
ค่ะ อันนี้ อันนี้ พี่ประนอม
พี่
พี่ประนอม
ประนอมพี่ประนอมคือเป็นพี่สาวคนโตคือ
พี่สาวคนโต
ตระกูลนี้มีพี่น้องผู้หญิงหมดเลยเหรอครับ
มีผู้หญิงสี่ผู้ชายหนึ่ง
อ๋อครับแล้วเป็น5
เป็นห้าคน
คน
พี่น้องสายเลือด
ครับแล้วก็อยากจะทราบว่าอันนี้ออกจาก ICU แล้วเมื่อกี่วันแล้วที่แล้วนะครับ
ค่ะ ได้ประมาณสักออกวันที่ประมาณสัก3 วัน4 วันนี้
3-4 วันแล้วแล้วตอนนี้ก็มา เป็นห้องธรรมดาแล้วใช่ไหมครับแล้วอาการเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
อาการก็ดีขึ้นทุกอย่างก็เหลือแค่สมองฟื้นฟูเท่านั้นเองก็ตับไตอะไร
แต่ว่าก็ยังนอนอยู่เฉยๆเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิมแต่
ยังลุกไม่ได้
ยังไม่ได้ค่ะ
เราขยับอะไรได้มากขึ้นไหมครับ
ก็มีมือ
แขน มีมือ
มียิ้มมีหัวเราะ
มียิ้ม
มีหัวเราะ
ยิ้มหัวเราะแต่ว่าเขาได้ยินที่เราพูดไหม
ค่ะ ได้คิดว่าได้ยินนะเพราะว่าเราคุยกันเราหัวเราะกับเขาเขาก็หัวเราะตาม
คิดว่าได้ยิน
แล้วก็มีกระดิกนิ้วมีข้อสั่ง
อ๋อ แต่พูดออกมาไม่ได้เป็นประโยคไม่ได้แต่เหมือนกับว่าเห็นที่บอกว่าหมอเมื่อก่อนออกจาก
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
ICU เขาบอกว่าหมอให้ชู2 นิ้วใช่ไหมที่เหมือนพี่นิดเคยเล่าให้ฟังแล้วเราสามารถก็
ค่ะ ค่ะ ก็ชูได้
จะชูคือแต่ชูเร็วหรือชูช้าๆ
แต่ ช้าช้า
ชูช้าๆก็แสดงว่าสมองเขาน่าจะปลอดภัยแล้วนะผมว่าถ้าเขาไม่ได้ยินเขาคงจะทำตามไม่ได้
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ได้ลองออกคำสั่งอะไรให้เขาทำอีกบ้างไหมครับ
ก็มี
มีบ้างไหมครับ
น้องคนที่เฝ้าก็บอกว่าพี่มาศสามารถ จับมือหนูหน่อยเขาก็กำมือ
เข้าคืนนะ
ออกกรรมเลย
ก็เอาเข้านิดหน่อยเขาก็เอาเข้า อะไรประมาณนี้เหมือนกับว่าเขาได้ยินแล้วเขาทำตาม
อืมอืม ได้ยิน
เราสั่ง
ครับแล้วทางด้านการแพทย์ทางหมอเองบอกว่าเปอร์เซ็นต์ ในการฟื้นขึ้นมา
เปอร์เซ็นต์ ก็สูง
ต้องรออีกสักเป็นเดือนไหมครับหรือ
เป็นเดือนเป็นเดือนเป็นเดือน2
เป็นเดือนเหมือนกันนะ
เดือนนี่แหละทางสมองนะคะด้านทางสมอง
อ๋อก็ต้องรอระยะเวลาให้เขาเหมือนกับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะฟื้นตัว
ฟื้นฟู ฟื้นฟู
เองตามธรรมชาติของกระบวนการภายในร่างกาย
จ้าใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ก็ ระหว่างนี้ก็คือเรานะครับอย่าชะล่าใจไปว่าจะดีขึ้นแล้วคือเราตัวพี่สาวเองแล้วก็ญาติทุกคนเนี่ยเขาทำตามที่ผมแนะนำด้วยถ้าเกิดปล่อยให้ผมสวดมนต์ให้นั่งให้อยู่ฝ่ายเดียวคือผมไม่ใช่สายเลือดไม่ใช่ญาติบางทีเจ้ากรรมนายเวรไม่ยอมเพราะว่าผมเหมือนเป็นคนนอกแล้วเหมือนกับว่า
จ้า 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 ใช่ใช่ค่ะ จ้า
เขาเรียกว่ากรรมใครกรรมมันนะครับถ้าเกิดถ้าเราเป็นอยู่ในวงตระกูลเดียวกันเป็นญาติพี่น้องกันเนี่ยสายเลือดกันเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรอาจจะยอมเปิดทางให้เพราะว่าถือว่ามีกรรมร่วมกันมาอยู่แล้วในการทำบุญหรือกรวดน้ำหรือตักบาตรหรืออะไรแล้วแต่ทางความเชื่อทางศาสนาพุทธเนี่ยมันจะถึงได้ง่ายกว่า
ค่ะ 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 ค่ะทาง
นะครับก็ต้องทำอยู่เรื่อยๆนะครับ
ค่ะทางด้านพี่สาวหรือว่า
ช่วยกันสวดมนต์เนาะ
ช่วยกันแล้วก็ทำบุญทำอะไรให้เขา
ดีดีดี แล้วตอนนี้สภาพจิตใจจากเดิมตอนแรกเห็นบอกว่าหมดหวังแล้ว50-50ตอนแรกเลยอะครับ
จ้ะ
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็คือ 70-80%
70-80นี่ผมให้90เลย
ค่ะค่ะ
นะไม่ใช่70ผมให้ 90 95ขึ้นไปเลย
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
นะครับก็ยังไงท่านผู้ชมทางบ้านก็สวดมนต์ให้คุณสามารถด้วยนะครับเพื่อว่าให้เขากลับมาเป็นขวัญใจประชาชนในเรื่อง
ค่ะ
หลานก็ยังบวชไม่สึกอยู่
ของเสียงเพลงต่อไป อะไรนะครับ
ค่ะ
หลานก็ยังบวชไม่สึก
หลานที่บวชก็ยังไม่สึก
อ๋อหลานแต่ว่าคุณ ที่เต้นชื่ออะไรนะพี่อะไรนะ
ยายสอนยายสอน
เพราะยายสอนเขาสึกแล้วค่ะ
ยายสอน ศึกแล้วแต่ว่าหลานชายยังไม่ศึก
แต่ว่าหลานก็หลังสงกรานต์
อ๋อดีมากดีมาก
อยากให้แผ่เมตตาให้ที่สายญาติ
นะครับ ก็ ผมก็บอกพระหลานไปแล้วนะว่าให้แผ่เมตตายังไงด้วยอานิสงส์ของผ้าเหลืองและผลบุญนี้อาจจะช่วยได้บ้าง
ค่ะพระ ค่ะ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวผมก็อาจจะเข้าไปเยี่ยมนะครับเข้าไปเยี่ยมคุณสามารถแล้วก็แผ่เมตตาให้สักครึ่งชั่วโมงนะครับเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวตามเข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
वक्रतुण्ड महाकाय।